การบวชจิตหรือการบวชนนั้นเป็นสูตรของหลวงปู่ดูพรมปัญโยหลวงปู่ดูกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการบวชทั้งในและนอกมันลำบากในยุคนี้เราบวชนคนไม่รู้แต่ผีรู้เทวดารู้การบวชในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเวลาทำบุญให้นึกว่าตัวเองเป็นพระจะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเวลาทำความดีอะไรก็ตามให้นึกว่าตัวเองเป็นพระมันจะปรับออกมาข้างนอกเองเป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอกคือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้นพอเราบวชแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดีเวลาเราแผ่บุญออกไปพลังงานก็ผ่านเราออกไปได้มากกว่าพลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าคารวาสนะลองคิดดูสิเราเป็นพระนะบวชในแค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้วทำไม่เกินสามปีจะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเราจะไม่พูดไม่ทำแม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลยบวดจิตแล้วต้องศึกไหมไม่ต้องมันไม่เกี่ยวกันเรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่องเวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไปเมื่อไรอยู่ทางธรรมเราก็บวชในตื่นมา ก็ให้ทำแล้วกราบพระแล้วทำวัดสั้นๆอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันเวลากินข้าวอาบน้ำเวลาว่างเวลานอนให้สวดให้ภาวนาจนกว่าจะหลับสามปีจะรู้สึกว่า ข้างนอกจะเปลี่ยนทรงอารมณ์แบบนี้มีอนิสงส์มหาศาลเป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออกหลวงปู่ดูได้แนะคล็ดในการบวชจิตไว้ว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิจเจริญภาวนานั้นคำกล่าวว่า พุทธังสรนังขฉามิให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปชาของเราธรรมังสรนังขฉามิให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์สังคังสรนังขฉามิให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันห้าหรือร่างกายนี้ให้สำรวมจิตให้ดีมีความยินดีในการบวชชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุหญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณีอย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมากจัดเป็นเนคขมะบร,รมี ขั้นอุกฤษทีเดียว